สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอกาสต่อไปนี้จะพาทุกท่านมาชมเกี่ยวกับ เรื่องเสียงนะครับ
อ่ะไปโกไปโกไป สีต่างกัน โอ้น้ำ
น้ำน้ำ
น้ำ แก้วแก้วระดับน้ำ
ระดับน้ำแล้วก็แก้ว
ใช่ระดับน้ำใช่ปะอันนี้แก้วเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
เหมือนเหมือนเหมือนเปล่าเหมือนเปล่า
เหมือน
แล้วอะไรต่าง
น้ำ น้ำกับสี
ระดับน้ำระดับน้ำใช่เปล่าดูดูดิระดับน้ำต่างกันใช่ไหมเดี๋ยวพี่ให้ลองว่า เนี่ย คิดว่าเสียงจะเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
เหมือนทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ระดับน้ำมันแตกต่างกัน
จริงเปล่าจริงเปล่าเคยมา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 
การสั่นของน้ำ
ไหนลองลองทำดิลองลองทำอย่างนี้นี่เอามือจุ่มน้ำ
เอามือ จุ่มน้ำแล้วก็มาลูบ
อ่ะแบ่งกันแบ่งกัน อ่ะแบ่งกันเลยแบ่งกันเลย เอามือจุ่มน้ำ
นี่อันนี้ก็ได้เนี่ย
ได้เปล่าได้เปล่าอ่าอ่าไหนไหนลองจุ่มอันนี้เดี๋ยวพี่ให้จุ่มนี้
ถูนะประมาณตรงนี้
อ่าทุกคนจุ่มนี้อ่าอ่าอ่า จุ่มนี้อยากกินนะ
ทำเลยทำเลย
อ่าอ่าอ่าน้องคนนี้อ่ะ นี่แก้วแก้วแก้วลองทำดู น้ำวิเศษ อ่า อย่าดมไม่เอาไม่ดมอ่าลองนี้ได้ปะ ค่อยค่อยค่อยๆอันนี้นะอันนี้ดังรู้เปล่ามันดังได้ยังไงอ่ะ
การสั่นของน้ำ
การสั่นของอะไรใช่เปล่า มันเป็นการสั่นสะเทือนของเนื้อแก้วทำให้เกิดเสียง ลองลองดูไม่ไม่ไม่พอจิ้มจิ้มอันเนี้ยแล้วก็ไม่ต้องจิ้มน้ำแล้วอ่ะอ่ะลองจิ้มใหม่จิ้มใหม่ จิ้มอันนี้แล้วก็สะบัดให้แห้ง เอาอันนี้ดีกว่าเอาเล็กดีกว่าอ่ะ โอ้ยระวังน้ำหกนะ
ดังมึงอะ ขึ้นสำดังอะ
อืม
หึเอานิ้วเดียวนิ้วเดียวนิ้วเดียว ได้ยังได้ยังถูไปแล้วเหรอไหนไหนไหน อ่าไหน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 ลองเงียบแล้วฟังอันนี้ดิมีเปล่า
อืม
อ่าไหนพี่ทำให้ดูนะ นี่นี่
เงียบว่ะ
อ้าวไม่ดังวะ
สีหน้าคุยกัน
เฮ้ยเฮ้ยอันไหนดัง อ่า
ลองรูปไป
ไหนไหนรูปใหม่ดิ อืมอืม อ่าอันไหนน้องรูปอันนั้น เสียงนี้เสียงนั้นเหมือนกันปะ
แก้ว
เหมือนเปล่า ไม่เหมือนกันเพราะอะไรอะไรต่างกันมั่ง
แก้ว
อันนี้สองอันนี้อะไรต่างกัน
แก้วกับน้
รูปร่างแก้วใช่ไหมน้ำระดับต่างกันเปล่า อ่า น้ำระดับต่างแล้วก็รูปทรงแก้วใช่ปะรูปทรงแก้วก็ต่างใช่ไหม ใช่ปะ
น่ากินกินน้ำ
พวกเนี้ยพวกเนื้อแก้ว รูปร่างแก้วอะไรพวกเนี้ยจะมีผลต่อเสียงทั้งนั้นเลยแต่เสียงที่เกิดอะเกิดจากเนื้อแก้วที่การสั่นสะเทือนของเนื้อแก้ว
พี่นี่นี่น้ำแดงเหรอ
อ่าลอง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 ใครทำเกิดเสียงมั่ง
แก้วกูเหรอวะ
ลองเลยลองเลยลองเลย
ไอ้ตอนนี้ตอนนี้
มีใครสงสัยอะไรไหม ถามอะไรถามได้เลย คือแถวไหนอะไรแบบนี้
อ่ะ รู้ไหมเนี่ยว่าเสียงเกิดจากอะไรเนี่ยที่เราตีไปอย่างเงี้ย เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วเสียงเกิดจากอะไร อ่า เสียงอ่ะเกิดจากการสั่นสะเทือนของตัวกลางใช่ไหมอ่าเนี่ยเราดูอย่างนี้เราตีไปอ่ะอะไรสั่น น้องว่าอะไรสั่น อ่าอันเนี้ย ขวดสั่นก่อนเห็นไหมเราตีไปที่ขวดแล้วพอขวดสั่นเนี่ยน้ำอ่ะมันก็สั่นด้วย แต่เสียงอ่ะ เนี่ยเห็นไหมลองตีไปลองเนี่ยเราก็ลองสังเกตว่า เสียงอันน้ำน้อยเนี่ยกับน้ำมากเนี่ยมันต่างกันยังไง ลองฟังเสียงลองไล่ไปเรื่อยๆกับอันที่ไม่มีน้ำเลยเนี่ยเห็นไหมไม่มีน้ำเลย มีใครเป่าได้ไหมเป่าได้ไหม ลองลองลองมาลองลองลอง นี่ดูนะเอาอันเนี้ยดันดันตรงค่ะเนี่ยตรงใต้ปากเราไว้แล้วเราก็เป่าให้ลมอ่ะลงไปในรู ลอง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  ลองลองต้องมีคนทำได้ดิสักคน
เฮ้ย ได้แล้วนี่
อ่าเห็นไหมอ่ะทำได้นี่เห็นไหมก็ทำได้ ลองลองดูเนี่ยมีตั้งหลายอันเราลองเปรียบเทียบว่าน้ำน้อยเราเป่าแล้วมันเป็นยังไงน้ำมากเราเป่าแล้วมันเป็นยังไง เห็นไหม
เป่าลงเป่าลงเป่าลง
เป่าลงไปในรู
ไม่ได้แล้วเออเออได้แล้ว
เออ อย่างนั้นแหละ
อ่าเห็นไหมเพื่อนยังทำได้เลยลองลอง
โอ้ย
มีใครเล่นเป็นเพลงได้ไหมคิดว่าตัวเองเล่นเป็นเพลงได้ไหม ใช่ไหม ที่มันเท อ่าดูนี่เราจะ
ส่องดูข้างในข้างในมันจะมีโพรง เห็นโพรงเปล่า จะทำให้อากาศที่อยู่ในโพรงเนี้ยสั่น ทำให้เกิดเสียงเอฟ
ไงจักรพรรดิเลยไหมล่ะอ่าจักรพรรดิมาเองอ่ะ จุ่มน้ำหน่อยจุ่มน้ำหน่อย
นี่พยายามใช้ตรงเนี้ยใช้ตรงนี้
เนี่ยเป็นไงอ่า
รู้แล้ว
อ่ะ ถือไว้เอาแรงอีกแรงอีกกดกด มันขึ้นมาพี่
โอ้ยขึ้นเยอะด้วย
โอ้ยขึ้นเยอะมาก อ่าล้างหน้าเป็นไงสดชื่นไหม สุดยอดโอ้ แรงอ่ะ โอ้ โอ้ยไร
แต่ถ้าเราเนี่ย เอ่อเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเอียงขวดอย่างเงี้ยอ่า แล้วก็หมุนอย่างเงี้ย หมุนขวดสมมติสมมติว่าเราหมุนขวดหรือเราเรียกว่าอะไรเนี่ยเอียง
ยัง
เอียงขวดอ่ะเอียงขวดก็ได้
ยัง แบ่งแบ่งกันเท
ไหลด้วย
พอแล้วพอแล้วแบ่งกันเพื่อนจะได้เทด้วยเนาะ
เอาพุ่งปี๊ดเลย
อุณหภูมิก็คือเวลาเราจะต้องการให้น้ำเข้าไปในรูเล็กๆเนี่ยเราก็จะเอาไปแช่น้ำร้อนก่อนทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอากาศก็จะขยายตัวขยายขยายออกไปทำให้ข้างในอ่ะมีอากาศสมมติตอนแรกมีร้อยเปอร์เซ็นต์อากาศก็จะเหลือประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพอเราเอาไปแช่น้ำเย็นปุ๊บ อุณหภูมิมันก็เปลี่ยนอีก น้ำอ่ะมันจะอากาศ มันแบบมันเย็นมันก็หดตัวลงใช่ไหมน้ำ น้ำเย็นอ่ะมันจะเข้าไปข้างในก็คือตอนเนี้ยจะมีน้ำเย็นอ่ะประมาณครึ่งหนึ่งก็คือห้าสิบแล้วก็มีอากาศห้าสิบแล้วพอปุ๊บ เราเท เราจะทำให้มันฉี่ออกมาปุ๊บเราก็เทน้ำร้อนลงไปพอเทน้ำร้อนลงไป อากาศมันก็ขยายตัวอีกครั้งหนึ่งมันก็จะพยายามดันดันดันจนดันจนน้ำอ่ะพุ่งออกมา
แต่ว่าน้ำในตุ๊กตามีอยู่ครึ่งหนึ่ง
ใช่
อย่างนี้ทำไมถึงไหลลงช้า แต่ว่าถ้าเป็น หมุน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 แล้วทำไมถึงไหลลงเร็ว เออขอยุติเกี่ยวกับฐานเรื่องเสียงไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ